หัวข้อถัดมานะคะ เรื่องของจิตบริการที่ดีค่ะ หรือหลายๆท่านอาจจะได้ยินคำว่า Service Mind การเป็นผู้ให้บริการที่ดีค่ะ เราควรจะมี Service Mind มีใจรักในการบริการ ดังนี้นะคะ S แปลว่ายิ้มแย้ม E แปลว่าความกระตือรือร้น R ความรวดเร็ว ครบถ้วน มีคุณภาพ V มีคุณค่า I ความประทับใจ C มีความสุภาพอ่อนโยน E ความอดทน เก็บอารมณ์ ส่วน Mind นะคะ M แปลว่ามีความเชื่อ I แปลว่ายืนยันแล้วก็ยอมรับ N แปลว่าการให้ความสำคัญ D แปลว่าอุทิศตน นอกจากนี้คำว่า Service Mind หรือจิตใจในการให้บริการยังหมายรวมถึงการบริการที่ดีแก่ลูกค้า คือการทำให้ลูกค้าค่ะ ได้รับความพึงพอใจมากที่สุด มีความสุข และได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ ดังนั้นการให้บริการที่ดีมักจะให้ความสำคัญกับแนวทางในการบริการสองแนวทางต่อไปนี้นะคะ ประการแรกก็คือการให้ความสำคัญกับลูกค้าตามคำพูดแล้วก็แนวปรัชญาที่ว่าลูกค้าเป็นผู้ถูกเสมอ ประการที่สอง การให้เกียรติลูกค้าใช้วาจาไพเราะ ให้คำแนะนำด้วยความยกย่องลูกค้าตลอดเวลา ไม่บังคับขู่เข็นลูกค้า ดังนั้นจึงอาจสรุปได้ว่า Service Mind หมายถึงการมีจิตใจในการให้บริการที่ดี แก่ผู้ใช้บริการนะคะ โดยการทำงานด้วยใจรักและความเต็มใจในการที่จะอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาใช้บริการค่ะ มุ่งเน้นการสร้างความพึงพอใจ ผลประโยชน์ และความสุขของผู้มารับบริการเป็นหลักค่ะ